วันนี้ก็เข้มงวดหมดแล้วนะชายแดนชายเดินเนี่ยนี่ไงปัญหาสำคัญอยู่ที่คนไงเข้าใจไหมเจ้าหน้าที่เราก็มีอยู่จำนวนหนึ่งที่จะเฝ้าดูแลชายแดนทหารมันก็มีอยู่วันนี้ก็ขึงพืชอะไรล่ะ ลวดหนามหีบเพลงเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ชายแดนนะแล้ววันนี้ก็เสริมให้ใช้กล้องใช้โดรนต่างๆเข้าไปช่วยด้วยลาดตระเวนทางอากาศดูที่แล้วก็รีบชาร์จเข้าไปให้ดูได้เร็ว นะเพราะคนเข้ามาที่ก็ตะกอดก็เดินข้ามน้ำที่มันมีน้ำมาไม่ได้ว่ายน้ำข้ามอีกแล้ว นั่นคือคนไงคน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องตามคนเหล่านี้ให้ได้นะครับตอนนี้ก็ติดตามได้พอสมควร นะนี่คือคนเราต้องรักษากติกาแต่ผมก็เห็นใจนะเขาเดือดร้อนไงใช่ไหม ประเทศไทยมันปลอดภัยที่สุดแล้วตอนนี้ใครก็อยากเข้ามาแต่เข้ามาให้มันถูกช่องทางสิเราต้องสอนคนแบบนี้นะสื่อก็ต้องช่วยถ้าสมมติเราจับตามองเดียวรัฐบาลบกพร่องตรงนี้ตรงโน้นแต่เราไม่สร้างการรับรู้ว่าประชาชนต้องปฏิบัติตามระเบียบอย่างไรเนี่ยไม่งั้นก็จำเลยก็คือรัฐบาลตลอดนั่นแหละใช่ไหมเราต้องช่วยกันผมไม่โทษใครหรอกนะ ผมก็โทษลูกน้องไม่ได้เหมือนกันเพราะมันก็เต็มที่แล้วใช่ไหมชายแดนเรากี่กิโลเมตรรู้ไหม รู้ป่ะ 5,000 กว่ากิโลเมตรนะ มีกองกำลังทหารอยู่ประมาณสัก40,000 คน ระยะทางมัน 5,000 กิโลเมตร มันจะดูกันยังไงอยู่ จุดละคนยังไหวไหมมันกองกำลังมันอยู่เป็นจุดๆแล้วลาดตระเวนเอาวันนี้ก็เอากำลังปกติไปช่วยเสริมวางลวดหนามลวดหีบเพลงอีกเดี๋ยวมันก็พังลวดหีบเพลงอีก นะคือคนเนี่ยมันก็ทำทุกอย่างอ่ะเพราะว่าเขาสุขภาพไงใช่ไหมผมเห็นใจตรงนี้นะจะเกลียดละงอนใครมันก็ไม่ได้แต่ต้องหามาตรการที่เหมาะสมเพียงแต่ว่าขอให้เข้าช่องทางที่ถูกต้องแล้วขอแค่นี้มันก็จะไม่ยุ่งไม่วุ่นวายทั้งหมดนั่นแหละใช่ไหมล่ะ